สีมันต้องโถน
ป้าดา ต้นนี้เนี่ยป้าดาปลูกแล้วมันขึ้นเอง วางกลางพอดีเลย
เดี๋ยวต้นนี้จะมาไม่ได้
ต้นไอ้นี้เนี่ยไอ้
ตะกบ
ผมอะ ที่ว่ามันขึ้นแบบวางอย่างนี้
จอบอยู่ให้หน้าเข้าจะออกมาอะไร จอบด้ามไม้
โรยไม่ได้
อยู่ให้หน้าน่ะ
ลุงไม่โรย
ค่อยมีเห็นไหมแกจะทำเป็นต้นมะขอ
เอ้ ย คุณพ่นน้ำเป้งน้ำเด้ ที่เห็น เหลือก็ที่เห็นมีเห็นนะ
ไม่เห็นลาทางนะ ต้นเดียวไม่ชี้เอ้ย
โอ้ต้นมือพูดหรอพูดเก่งอย่างในพูดดินนะ โอ้ พูดง่ายเป็นเอาไว้ใกล้ๆนะดินนะมันจะกบมันนะ
เห็นหมดเห็นหมดมาต้องห่วงมาต้องห่วง
เอาเสียงตัวนั้นมา
ต้องห่วงยาที่กำลังขยันอยู่
เสียงขยันมาป้าไทยบ้าน
มาแม่ย่ามาแม่
มาแม่มาแม่เฮ็ดงานสั่งล่าแม่ เออ อื่นก็เดินทางเหรอเมื่อบ้านเหรอ
เออ
มาแม่มาแม่
เออ ใช่แล
มางานสั่งล่านี่นะ
้ว
ลุงลุง ทำไมคืออะไร
ฮะ
ทำไมคือ
อ๋อยังไม่ต้อง
อ๋อยังไม่ต้อง
ความโลภเยอะอยู่
ยายคิดเออแล้วยกขาไม่ขึ้นแล้ว
ไปนั่น เบ้าเลยทำท่า
มาพูดเบายกแค่นี้ยกขามาขึ้นเลย
โอ้
ทำท่า
แข็งเนาะ
เออ
พุทหน้าพุทหลัง
ปลูกต้นไม้นะคะ
มันก็เกินฝีมือเจ้าดอกกระดาษแล้วจักคว่ำ เจอดินแข็งหมดแล้วรี่อยู่พุ่น
เราลบงาน
ลกหญ้าต้อยต้อยพุ่นอ่ะ ตลาดก็เจ้าอีก เจ้าว่าตลาดก็ยังหนีบ่พ้นนะ เออ ถ้าเจ้าว่าตลาดยังหนีบ่พ้นนะ เออ
เอาคุณเบิ่งดูคนเจ้าเอา
แต่ชอบแกนะแม่ดา
ไปขุดมาแต่พุ่น
คุณเบิ่งดูคุณเบิ่งคุณแม่
แต่ชอบแม่ดานะแกเป็นคนที่แบบว่า ไม่เสียโอกาสทุกอย่าง
โอ้ยแก
ย่าตะแคงนี้
ตลาดจะตาย
แกรู้มุมด้วยนะแกรู้มุมว่าแกจะต้องตั้งยังไงด้วยนะ
ดู ขุดที่รออยู่บัด อันนี้ขุดดีไหมขุดอะไรเก่งไหมนะ โอ้ยทำตาแลบลิ้นแลบตาโอ้ย
ไขมันละลายล่ะ
พูน
เขาก็ได้มาซอยนะเขาขี่รถผ่าน
ได้ลูกได้ล่ะยาชีใช้เทวดา
เจ้าก็ยังไปขัดซอยมันเนาะมันมา ซอยเจ้า เป็นกูจับกระดาษทรายนี่กูเป็นนั่นนี่นะ
การยุ่งกับเขา
เจ้าดำหน้าเป็นตั้งแต่เกิดบ่ดำหน้าเลยเดี๋ยวนี้ พ่อแม่พาอุ้มมัดกาก็ดี
เด็กผู้ชาย
จับดำหน้าตัว
มันมีเป็นเด็กไม่ยิ่ง
เอาเสือเสือเสือ
โอ้ยผู้ชายไปเบิดล่ะผู้รับเหมาผู้มือผู้ยิ่งเก่งกว่าผู้ชายอีกเห็นบ่ผู้ยิ่งเป็นผู้นำประเทศเลยเห็นบ่
ดูไปที่บ้าน
เบิ่งนี่แหม
เป็นไงช่างพูดจาไป ไม่แสดงออก
ใคร
ไปบ้าน
โอ้ยแกเป็นกลุ่มในฝัก
จ่า
เหรอ
คนกลุ่มในฝักนี่นะ
เข้าใกล้นะเลือดไหลนะ
ไหน
อย่าเข้าใกล้นะ
แกเป็นคนคมในฝักอันนี้น่ะ
คมในฝักวะ
เออ
พักออกมาสนิมทั้งนั้น
คมในฝัก
อ๋อพอพักออกมาแล้วงึกงักงักบอก
มีแต่สนิม คมในฝักไง
ดู มาวางให้เราเดินข้ามไปอีก
เวลา
โอ้โหเราเนาะ
มีแฟนก็ค่อยๆขูดเขาไม่ออกแห้งหลาย ฮะ
เอ้ยโอ้โหเรา
ไอ้คุณเขาว่าอย่างนี้คนอีกหน้าเนี่ยมันออกมัน ไปใส่แห้งมันอ่ะ
อย่าดีเลยเดี๋ยวก็โดนหัว
จำได้ผมได้ปลูกต้นคุกกีนาเนี่ย แม่พี่ได้มาปลูก ต้นคุกเจ้า
เอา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 
ว้าว
เอาเอาทีเอาทีเอา
ไปที่บ้าน จัดการเลย
ย่อมาใกล้นะ10นะ10นะ
นี่เห็นบ่เขาเห็นเห็นบ่
เออเอ็โรดให้เก่งเลยเอ็ได้เบิ่งแน่
นั่นน่ะเนื้อว่าโอ้ยเขาเห็นน่ะ
เอ็ได้เบิ่งแน่
อันนี้เห็นอยู่เนี่ยบ่มื่นตาบ่
เออนี่นะเออโอ้เก่งเก่งเก่ง
เอ้ย นั่นน่ะ
แม่ ทำไมใครโยนลูกเป้มา
เอามันจะเก็บ
ถ้าเราไปขุดตอนเนี้ย หน้าแล้งเราขุดไม่ได้ แห้ง
มาแล้วเราก็มานั่ง
ไม่เจอน้ำมาเป็นเดือนเดือน
ขุดได้ เพื่อนมีบ่อน้ำอยู่ 7 ลิตร ระดับ7เอาลองเบิ่งด้ามนี่ เขาบ่เมื่อยบ่
บ่บ่บ่
บ่เมื่อยบ่ว่างเทื่อข่อยนี่
เจ้าคุดมาค่อยเราเป็นฟัดเนาะเจ้าคุดเจ้าคุด
เอาก็ให้ข่อยเศร้าเมื่อยนะเฮ้ย
ค่อยเราเป็นฟัดเนาะ
โอ้เนาะ
ก็ว่าเจ้ามือไม่เป็น
เอาบ่ได้เว้า
ค่อยนี่ละเว้าบ่มีไผเว้าละค่อยนี่ละเว้าอยู่นี่ละ
โอ้เนาะสร้างเป็นแท้
เฮ็ดพยายามบ่เศร้าเอาเอ็นลงนู้ มือไม่เป็น
ย่า ไลฟ์ทั้งเก้าช่องแล้วย่า เอาขายลำไยสิย่า
โอ้ยอย่าไปซื้อเลยพี่น้องเอ้ย ลำไย ลำไยอันนั้นผลนะ
ค่ะก็ฝาก FC ทุกท่านนะคะ ฝาก ลำไยกกอกนะคะ บ้านย่าชีด้วย
โอ
ค่ะ
นะคะ
้ย
ลำไย กกอกค่ะชิมดู
ถ้า
หวานไม่หวานไอ้
ถ้าสั่งในนามโจแอนแฟมิลี่ได้ค่าคอมมิชชั่น20
หวานไม่หวาน
บาท
ว้าวเหมือนกันทำเสียงยาวๆสิ
ย่า
ว้าว
ย่า
เพราะว่า
ลำไยต้นเดียวจะพอส่งไหมนี่ FC สั่งนี่
สอง
ไหน
สองต้น
เรามีสองต้น
โอ้อย่าสั่งเลยนะ
FC สองต้นประมาณ100 กิโล
ลำไยน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ฝนตกทุกวันน้ำก็ท่วม
ใครส่งก่อนได้ก่อน
สั่งให้ YouTube คนละกิโลกิโลก็หมดแล้วนี่
โอ้อย่าว่าครับ ใครสั่งก่อนเสียใจก่อน
เออมาสั่ง ถ้ากินดูว่าหวานไม่หวานมันจะเหมือนย่ากับย่าย่ากับลุงช่างใคร
โอ้อย่าสั่งไปเลย
จะพูดจริงหรือไม่จริง
ลำไยเสื่อม
เอ
พิสูจน์
ต้องพิสูจน์
อย่าสู้สู้
ต้องพิสูจน์ลำไย
ย่าสู้สู้
หลาน
ย่าสู้
ให้รู้จักเลย
ไปได้เรื่อยๆ
เออ
ว่าใครพูดจริงหรือพูดไม่จริง
โอ้อย่า
เออ
ไปซื้อเลยดูหน้าตาก็รู้
เอาย่าสู้สู้อย่ายอมแพ้ลุง
เหงื่อเข้าตาแล้วนี่
สู้
ลำไยหลอกลวงลำไย น้ำท่วม
ถ้าหวานก็ลุงช่างขี้โต๊ะ ถ้าไม่หวานก็ย่าซี่ขี้โต๊ะ
สู้
บอกเลยถ้าซื้อไปอ่ะ ฝังแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าซื้อครับ เก็บเงินไว้ให้ลูกให้หลานไปร่ำไปเรียนอ่ะ ลำไยแถวนี้กิโลละ10 บาทลำไยย่าที่มาขายโลละ50พร้อมส่งโอ้โห ผมก็ไม่ซื้อลำไยกำลังล้นตลาดครับ
อย่ายอมสิย่า
ย่าอย่ายอม
กิโล
พูดไม่ทัน
25 บาทเนี่ยเขาไปซื้อเนี่ยนะเขาไปซื้อในสวนเลยเนี่ยเขาตัดให้คาต้นเลยครับ25 บาทน่ะ อันนี้อะไรมาขายโลละ 50
อย่า เสือ เสือ
โอ้ไม่อยาก
แกหยุดชะงักเลยแกสู้ลุง
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย
สู้ลุงไม่ได้แล้วเหนื่อยก็เหนื่อย
จะพูด โอ้ย
ไม่ต้องกลัวยากมันหมดแล้ว
ถ้าเป็นลำไยนอกฤดูก็ว่าไปอย่างอันนี้ลำไยมันกำลังออกผลผลิตครับเต็มท้องตลาดเลยตอนนี้ลำไยล้นตลาด มันจะมาขายกิโลละ50โอ้ขายเพื่อ
ขายเพื่อให้ FC ได้กินได้ซ้อมได้กิน้ลำไยกกอก
โอ ย ลำไยเม็ดเท่านิ้วโป้งนะ
เม็ด
เนื้อนิดเดียวโอ้ยอย่าไปซื้อครับอย่าไปซื้อ
เม็ดโตเม็ดหวาน
โอ้ย
รับประทานง่ายวันนี้
รับประทานง่าย
อร่อยถูกใจสั่งซื้อเลย
รับประทานง่ายที่ไหนร้อนในกินเข้าไปร้อน
อร่อย
50 บาท
ในทันทีเลย
โดนใจ
50 บาทพร้อมส่ง
โอ้
จ้า ขอบคุณนะคะที่สั่งแล้วนะคะ
ดีแล้วที่ไม่สั่งอ่ะดีแล้ว
ตอนนี้ได้กี่ลังแล้วนะย่า
ไม่ผิดหวังเลยที่ใครไม่สั่งอ่ะไม่ผิดหวังครับถ้าใครสั่งผิดหวังแน่นอน
ได้ หลายลังแล้ว
ตอนนี้ได้ 10 กว่าลังแล้ว
อ๋อได้หลายลังแล้ว
โอ้10 กว่าลังเหรอ
ใช่
สาธุขอให้กินแล้วร้อนในเด้อใครกินก็เด้อ
ลุงก็ได้หรอก
ประเด็นคือเรานี่แหละจะต้องกิน FC สั่งมานี่
เรานี่แหละจะต้องกิน
ฮะ
เรานี่แหละจะต้องกิน
โอ้ไม่กินครับไม่กินผมไม่กินครับ
จริงเหรอลุง
ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง
ผมไม่ตีกลับเลยครับผมให้ตีกลับเลยพรุ่งนี้เอามาก็ให้กลับเลยครับ
เหรอ
เขาจ่ายเงินแล้วจ้า
จ่ายกันแล้วไม่เป็นไรครับผมไม่กินครับไม่กินครับ
ไม่ลุงไม่กิน YouTube กิน้
โอ ยพระเจ้ากินทำไมลำไยกินแล้วร้อนในนะโอ
เอาก็ลุ้งบอกให้ใครกินก็ร้อนในเดี๋ยวเราไปซื้อยาร้อนในมาดักไว้ก่อน
เออป้า แล้วแต่ กินแล้วร้อนในแน่นอนลำไยย่าที่นะ ลำไยเอาปุ๋ยใส่พี่น้องเอ้ยเอาปุ๋ยใส่เมื่อวานเนี่ยเอาเก็บมาขายแล้ววันนี้นะ
เอาปุ๋ยอะไรเอาปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยเคมี
บอก อย่าชี้เงียบแล้ว
ไม่ใส่เคมีมันจะได้หวานแบบไม่หวานไม่
โอ้ยก็ไม่ใส่เคมีเออมาลำไยแล้วก็ปลูกออร์แกนิกออร์แกนิก original อันนี้อะไรเอาปุ๋ยเคมีใส่เมื่อวานเนี่ยเอาเก็บมาขายแล้ววันนี้
จะใส่ปุ๋ยอะไรสำหรับใจจันทุเรียนเจ้ายังไม่จับต้น
ไหน
เออเอาทุเรียนมาเล่นแล้วตอนนี้
โอ้ยคอยไม่ได้ใส่นะคอยไม่ได้ใส่
เอาแล้ว
นั่นแหละมันจะไม่อยู่ต้นนะมันเป็นแบบ
ไหนโอ้ยลำไยปีแรกครับลำไยปีแรกอันนั้นลำไยปีแรกมันไม่ค่อยเกาะครับปีแรกเขาบอกแล้วครับ
ฟ้าดังแล้วมันร่วงหมด ทุเรียนเจ้า
เออ ปีแรกเขาบอก
ทำไมไม่บอก
ทำยังไงมันเหลืออีกหน่อยนึงเนี่ย
ทุเรียนไม่มาเกินไม่กินเลย
อะไรหน่อย
ไม่เหลือเลยหมอยะไอ้ดาดา
ไม่
มีคนอีกได้ไหมล่ะ
เอามาดิครับ
เดี๋ยว
โอ้จะถามว่าเอามาทำไมโอ้ยทำงานแม่ ผู้ใดปลูกก็ปลูกกี่ไร่ใช่ปะ
ไอ้
เอารถเข็นไปไหนอ่ะ
ก็เราปลูกไว้แล้วก็งาม
เอาไอ้ล่ะ
รถเข็นเขียวนะ
นั่นไง เขียว
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยปลูกกี่ไร่แค่นี้
มาเด้อใครมีเสียม
รอแป๊บหนึ่งนะไปขนเพิ่มก่อน
คมๆ
โอ้ยเขาคุดอยู่กับคุดรั่วเจ้านั่นน่ะ
ขอเสียม
ยางหามากับมาเด้อมาเด้ออยู่เลย
ขอเสียมคมๆนะ
เอาดึงเอาที่ไหนมือเขาน่ะ
เสียมคมๆ
เสียงไม่เจ้าหรอกพวกอยู่แล้วน่ะ
โอ้มันเป็นของ
โอ้ยก็ไปจับจ่อเกินไปเนาะจับไกลๆนี่จับเสียมน่ะ
เพราะว่ากองไฟมันบอกคม
จับต้นไม้จับด้ามเสียมจับไกลๆเขาไม่ได้จับใกล้ๆ
นี่นี่ นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่คมอยู่นี่
จับไกลๆจับด้ามเสียมน่ะอย่าจับใกล้โอ้ย
อ่ะนี่บอก
มีลูกสองสามคนยังใช้เสียมไม่เป็นเลย
อย่า
โอ้ ย่าลกจริงเนาะ ลกมากเลย นะ แล้วก็จะยกร้านพวกเจ้ามาไว้นี่
ไหน ร้านขนมเนี่ยนะ
เออเอามาไว้
เออมันจะได้ขายหน้าถนนเนาะ
เอามาให้พวกเจ้า วางอยู่แถวนี้
เออลุงดีเหมือนกันเพราะว่ามันติดถนนเราเปิดขายได้ไง
เป็นหัว
หนูก็จะได้ขายของได้
ขายอะไร
ก็ขายขนมขายอะไรแหละ
กิจการมากี่เดือนแล้ว
เอ๊ะก็มันอยู่ข้างในนะลุง โอ้ถ้าอยู่อย่างเงี้ยหนูขายแน่นอนลุง หนูลงทุน ซื้อขนมซื้ออะไรมาขายหน้าร้าน เผื่อไม่แน่อาจจะเป็นสินค้าโอท็อปมาตั้งด้วย เพราะว่าเคยไปติดต่อเขาไว้อยู่
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้พอดีก็
บูชาอะไรบูชาโอ้
หยุดชะงัก
my god
พวก กล้วยฉาบพวกกล้วยอะไรน่ะแหละ
มาเอาโทรศัพท์เข้ามาด้วยเอาโทรศัพท์เข้ามา เพราะว่าถ้ามันไม่ ได้
เอาไปชิไรอีกแบบ
ออกไปปากภาพ
โอ้ย
โอ้ยบุญเอาต้นน้ำมันก็ปลูกเนาะ
เอาเดี๋ยวพา FC ไปเวียนหัวพาพินหัวนะ
เอาแก้วไปเอาต้นน้ำ
พา FC เวียนหัวนะ
เอามาบอก
ดา
ไปเวียนหัว นี่หอยตัวนี้ คนนี้
ลงมาเลยเด้อ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ